สวัสดียามเย็นนะครับผมวันนี้จะพามาดูเป็ดเข้าเล้าหน่อยฝนตกแรงมากเลยโอ้โหเปียกเลยครับผม เข้าบ้านไม่ทันหรอก อยู่ดีก็ลงจากขึ้นมาอย่างแรงนะ เดี๋ยวไปดูเขาเก็บเป็ดนะมัน <laughs> คนเลี้ยงเป็ดแกที่พักเปียกหมดละเต็นท์ นู่นเป็ดอยู่อย่างไกลๆเลย ถ่ายคลิปก็ บรรยากาศฝนตกอีก นู่นเป็ดมาแล้วครับฝูงฝูงหนึ่งอยู่นี่ฝูงหนึ่ง นู่นอีกฝูงหนึ่งนะครับผม นี่ครับผมเป็ดก็เริ่มเขาเริ่มมาต้อนเข้ามาแล้ว เริ่มเดินขึ้นมาแล้วเดินเดินกลับเล้าแล้ว อืมอยู่นู่นฝูงนู่นฝูงใหญ่ มีสองเล้าที่แรกมีเล้าเดียวทีนี้เอามาสอง เอามารวมกันอุ้ย เป็ด อืมน้องคนหนึ่งยืนอยู่นู้นตัวดำๆ <coughs> มองไม่ค่อยเห็น เริ่มเข้าแล้วเข้าเป็นขบวนขบวนเลยเลี้ยงแถวเข้าด้วย เป็นระเบียบมากเลยเป็ดอ่ะ <laughs> โอ้นะครับผม <coughs> บรรยากาศฝนตกอีกต่างหากเย็นเลย ที่วิ่งไปหลบฝนสักแป๊บหนึ่งโอ้โห แต่ไม่รอดแต่ไม่รอดหรอกเปียก <laughs> ก็เลยออกมาถ่ายมันยังลิ้นๆอยู่ ดูฟ้าแล้วผมมืดตึ๊บเลย <coughs> นี่ครับผม เป็ด กำลังจะเดินเข้าเล้านะครับผม เดี๋ยวไปรอดูฝูงนู้น น้องอีกคนหนึ่งกำลังจะไล่มา เดินเป็นแถวเข้า เดินเข้าเป็นระเบียบ ฝนยังตกอยู่เลย โอ้ ที่ฝนเม็ดใหญ่ อือฝนสุดยอดเลย เนี่ยผมไข่ที่ หลง